ประสบการณ์ขนหัวลุก เรื่องราวน่าเหลือเชื่อ เรื่องผีบังตา เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มบุรีรัมย์หายตัวลึกลับกว่าสัปดาห์ นำอาหารคาวหวานเครื่องเส้นไหว้ทำพิธี ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา หลังหมอดูบอกยังมีชีวิต แต่ผีบังตาเอาไว้ ขณะทำพิธี ป้ากรีดลั่นป่า บอกเห็นหลานเดินผ่านหน้า เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า การค้นหานายคมสันอายุ 40 ปี หายตัวไปอย่างลึกลับตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาที่ผ่านมา หลังมีปากเสียงกับเพื่อนชายคนสนิท เจอรถจักรยานยนต์จอดทิ้งไว้ในป่าเขาอังคาร ห่างจากหมู่บ้านเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ 2 กิโลเมตร ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองและหน่วยกู้ภัยระดมค้นหาอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้พ่อและแม่พร้อมญาติญาติได้นำอาหารคาวหวานเครื่องเส้นไหว้ไปทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้ศาลเจ้าที่เก่าภายในป่าเขาอังคารตามความเชื่อ หลังหมอดูบอกว่ายังมีชีวิตแต่ผีบังตาเอาไว้ จึงทำให้มองไม่เห็น ขณะทำพิธีผู้เป็นป้าอายุ 60 ปี เกิดอาการร้องกรีดลั่นป่า สร้างความตื่นตกใจให้กับญาติพี่น้องที่มาร่วมทำพิธี พร้อมบอกว่าที่ร้องดังลั่นเพราะมองเห็นหลานชายเดินผ่านหน้า แล้วหายเข้าไปในป่า ก็ทั้งดีใจและตกใจ จึงตะโกนร้องเสียงดัง เชื่อว่าหลานยังมีชีวิต แต่อาจจะมีอะไรบังตาเอาไว้ ให้ไม่มีใครมองเห็น ด้านผู้เป็นแม่บอกว่า ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยและเจ็บคอ ใจคอก็ไม่ดีเพราะกลัวว่าจะรับสภาพไม่ได้ ที่ผ่านมาไปดูหมอมาหลายคน ต่างบอกว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่ แต่อาจจะมีอะไรมาบังตาเอาไว้ทำให้มองไม่เห็น แต่ก็ภาวนาขอให้หลานชายยังมีชีวิตเหมือนที่หมอดูบอก วันนี้จึงมาทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อเปิดป่าขอให้เจอลูกชาย ขณะที่วันนี้เจ้าหน้าที่ได้ยุติการค้นหาบริเวณป่าเขาอังคารชั่วคราว โดยพรุ่งนี้จะได้วางแผนการค้นหาใหม่อีกครั้ง ส่วนเจ้าหน้าที่ได้เรียกตัวญาติพี่น้องและผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวน เพื่อเป็นเบาะแสในการติดตามหาตัว และปมประเด็นอื่นนอกจากการหายตัวไป และมีอีกเรื่องราวหนึ่งของลุงวัย 67 ปี หลงป่าภูหลวง 12 วันยังหาไม่พบ ลูกสาวหันพึ่งหมอดูบอกว่าผีบังตา จากกรณีนายบุญเปลื้อง อายุ 67 ปี ชาวตำบลลำรางแก้ว อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เข้าป่าโคกเต็ง เขตห้ามล่าสัตว์ป่า อุทยานเขาภูหลวง สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 นครราชสีมา ตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมกับวัยรุ่นหมู่บ้าน2 คน ก่อนรู้ว่าหายตัวไป ขณะเดินทางกลับออกจากป่า เมื่อเย็นวันที่ 28 โดยสองวัยรุ่นเดินล่วงหน้ากลับบ้านก่อน ปล่อยให้ลุงเดินตามหลัง เนื่องจากต่างคนต่างหิวข้าว รอจนค่ำไม่เห็นลุงเดินตามกลับมา จึงได้รู้ว่าหายตัวไป จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่กู้ภัย และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ รวมทั้งชาวบ้าน ช่วยกันออกตามหาหลายวัน ขึ้นตามบนเขาหลายรอบ โดยกำลังเจ้าหน้าที่ช่วยกันค้นหาเรื่อยมา ทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งใช้โดรนตรวจจับความร้อนค้นหา ทั้งใช้กล้องอินฟราเรดส่องหา มีเจ้าหน้าที่ที่เดินเท้าในภาคพื้นที่ ถือเป็นการค้นหาทั้งภาคพื้นดินและอากาศ แต่ก็ไม่พบร่างแต่อย่างใด เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 10 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านของผู้สูญหายเพื่อพบกับนางสาวสิโรรัตน์ลูกสาวของผู้เสียหาย ตนได้เปิดเผยว่าแม้นเวลาจะผ่านมาเกือบ2 สัปดาห์ แต่ตนยังไม่ลดละความพยายามที่จะตามหาผู้เป็นพ่อ โดยตนได้ขึ้นเขาไปตามหาพ่อพร้อมเจ้าหน้าที่ช่วยกันค้นหาทำทุกวิถีทาง ใครแนะนำอะไรก็ทำหมด แม้แต่พึ่งพาทางไสยศาสตร์หาหมอดู รวมทั้งให้นำพระสงฆ์ทำพิธีเปิดป่าอาถรรพ์และมีร่างทรงแนะนำให้เลี้ยงหัวหมูเจ้าป่าเจ้าเขา แต่ก็ยังไม่พบผู้เป็นพ่อแต่อย่างใด ล่าสุดมีหมอดูที่เคยบวชเป็นพระอยู่ในหมู่บ้าน ทราบข่าวได้โทรศัพท์มาบอกพี่สาวที่รู้จักว่า พ่อยังมีชีวิตอยู่แต่ถูกผีบังตาเพราะว่าพ่อของตนได้เดินสะดุดเครือเขาหลง จึงถูกบังบด โดยพ่อเห็นทุกคนที่มาตามหา แต่ตะโกนเรียกก็ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครมองเห็น และอาศัยอยู่บริเวณโขดหิน ลักษณะคล้ายถ้ำ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ด้านบน ซึ่งตนก็ขึ้นไปพบว่ามีโขดหินลักษณะดังกล่าวจริง และเคยถ่ายรูปไว้ด้วย จากนั้นหมอดูให้ตนไปขอพรพระประธานในโบสถ์แล้วจะดีขึ้น ซึ่งตนก็เดินทางไปตามคำแนะนำ แล้วตนทำทุกวิธีทางในการตามหาพ่อ ไม่อยากอยู่กับคำถามค้างคาใจไปตลอดชีวิต ว่าพ่อหายไปไหน สำหรับประเด็นที่ว่าพ่อของตนได้ลงมาจากภูเขาแล้ว ตนได้ติดต่อไปตามญาติที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ที่พ่อเคยทำงานอยู่ หลายปี ก็ไม่มีใครพบ และติดต่อสอบถามภรรยาเก่าของพ่อที่อยู่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็บอกว่า พ่อไม่ได้ไป โดยตนมั่นใจว่าถ้าหากพ่อลงมาจะต้องติดต่อตนและกลับบ้าน เนื่องจากว่าพ่อเป็นห่วงตนมาก ตลอดเวลาอยู่บ้านกันเพียงสองคน หากไปไหนมาไหน หรือเข้าบ้านช้า พ่อจะคอยโทรศัพท์ถามหาตลอด และจดจำเบอร์โทรศัพท์ของตนได้ โดยก่อนหน้านี้แม่ของตนได้เสียชีวิตไปเมื่อ10 ปีก่อน เจ้าหน้าที่สรุปสาเหตุการตายว่า แม่ของตนฆ่าตัวตาย ทั้งที่แม่ไม่เคยมีเรื่องเครียดจนต้องฆ่าตัวตาย ทั้งตนน้องชายและพ่อเชื่อว่าเป็นสาเหตุจากการฆาตกรรม แต่เรื่องก็เงียบไป ตนไม่อยากให้พ่อจากไปหรือหายไปแบบไม่มีเหตุผล ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปักธงชัยเปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ได้ทำการค้นหาทุกทาง แต่ยังไม่พบผู้สูญหาย ทั้งการเดินเท้าค้นหาของเจ้าหน้าที่กู้ภัย รวมทั้งก่อนหน้านี้มีการใช้กล้องอินฟราเรดและโดรนจับความร้อนค้นหา ซึ่งผลปรากฏว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์อยู่บนภูเขาดังกล่าว จึงได้ยุติการค้นหา เหลือเพียงติดตามหาหลักฐานอื่น ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนของการให้การของสองวัยรุ่นที่เข้าป่าขึ้นภูเขาไปกับผู้สูญหาย แม้จะให้การไม่ตรงกันบ้าง แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงคดีฆาตกรรม อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังคงติดตามสืบหาผู้สูญหายรายนี้ต่อไป เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องของหนุ่มถือเชือก วิ่งไปหลังบ้าน ตามหา 13 วันเจอศพนั่งผูกคอตาย เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน ปี 2563 เมื่อเวลา 21 นาฬิกา สภ.เมืองระยองรับแจ้งเหตุจากกู้ภัย สว่างพรระยองว่ามีผู้เสียชีวิตผูกคอตายใต้ต้นกระถินนรงค์ ที่หมู่ 6 ซอยสำริด หลังรับแจ้งจึงไปรายงานไปยังผู้บังคับบัญชาและรุด ไปยังที่สถานที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลระยอง สถานที่เกิดเหตุบริเวณข้างคลองกลิ่ว ตำบลทับมา ห่างจากถนนใหญ่เข้ามา 500 เมตร พบศพชายวัยกลางคนมีเชือกมัด ผูกที่คอ ลักษณะคล้ายเชือกเปลยวนสีดำ ผู้ตายอยู่ในท่านั่ง โดยสภาพของศพเน่าเฟะมีน้ำเหลืองไหล ไม่สวมเสื้อสวมกางเกงกีฬาขาสั้นสีดำ ไม่สวมรองเท้า ที่บริเวณต้นคอ หลังมีรอยสักรูปเก้ายอด ไม่พบเอกสารใดๆในตัว คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว10 กว่าวัน เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตลงมาให้แพทย์ชันสูตรเบื้องต้นไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้าย นายธวัชชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บอกว่า ผู้เสียชีวิตอายุ 31 ปี เป็นช่างซ่อมท่อประปา ซึ่งได้หายตัวไปตั้งแต่คืนวันที่ 31 พฤษภาคม ภรรยาอายุ 23 ปี ได้แจ้งคนหายไว้ที่สภ.เมืองระยองเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน เมื่อทางผู้ใหญ่บ้านทราบเรื่อง จึงนำชาวบ้านประมาณ 30 คนช่วยกันออกตามหาตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนแต่ไม่พบตัว จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานซึ่งเป็นช่างประปาด้วยกัน เผยว่าผู้เสียชีวิตเป็นเพื่อนร่วมงาน เดินทางมาจากกระบี่พร้อมแฟนสาว มาเช่าบ้านอยู่ได้ประมาณ 2 เดือน ในคืนวันที่ 31 พฤษภาคมนั้น ผู้เสียชีวิตพร้อมด้วยเพื่อนๆและภรรยาของผู้เสียชีวิต ได้มานั่งดื่มเหล้ากันที่บ้านเช่า ขณะนั่งดื่มเหล้ากันเวลา 22 นาฬิกา ได้มีเสียงโทรศัพท์จากผู้ชายโทรเข้ามายังเบอร์ภรรยาของนายศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองจึงเกิดการทะเลาะวิวาทกัน จากนั้นผู้เสียชีวิตได้วิ่งออกไปทางหลังบ้านพร้อมนำเชือกไปด้วย พวกเพื่อนๆจึงวิ่งตามออกไปหา แต่ตามไปไม่ทันและหาไม่เจอ พยายามเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา เพื่อนๆพร้อมกับภรรยาของผู้เสียชีวิตได้ออกตามหาทุกวัน แต่ก็ไม่พบตัว บางวันเพื่อนๆออกมาหาเขียดและหากบช่วงหัวค่ำ ถึงเวลากลางคืนในจุดที่พบศพ ก็ไม่เคยได้กลิ่นศพ ทั้งๆที่ศพห่างจากบ้านที่ตนเองเช่ากันอยู่ประมาณ 200 เมตร และวันนี้เมื่อช่วงหัวค่ำ ชาวบ้านที่ออกมาเดินเล่น ได้มองเห็นเชือกห้อยลงมาจากกิ่งไม้ จึงเข้าไปดู พบว่ามีคนผูกคอตาย จึงแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ พบว่าเป็นนายศักดิ์สิทธิ์ที่หายตัวไป เพื่อนๆของผู้ตายต่างก็แปลกใจที่ตามหาอย่างไรก็ไม่พบ ทั้งๆที่ทุกคนก็ค้นหาในบริเวณนั้นอยู่หลายรอบ เชื่อว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์บังตาก็ได้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้สันนิษฐานว่า ผู้ตายน่าจะเกิดอาการน้อยใจ ประกอบกับความเมา จึงตัดสินใจผูกคอตัวเองกับกิ่งไม้ จนเสียชีวิต ส่วนที่ขาห้อยลงมาในท่านั่งนั้น อาจเป็นเพราะเชือกที่รับน้ำหนักไม่ไหว เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า เชือกค่อยๆยืดลงมา ซึ่งจะต้องส่งศพไปชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แน่ชัด ก่อนจะส่งศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของหนุ่มสร้างฝาย เขาได้เล่าชีวิตนาทีหลงป่า เดินไปปลดทุกข์ใกล้ๆแต่เหมือนผีบังตาเอาไว้ เรื่องราวต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่เดินเข้าไปในป่า คือนายรักศักดิ์อายุ 36 ปี หลังเกิดพลัดหลงป่าระหอกยาว บ้านคลองหิน อำเภอโนนดินแดง ตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่ 6 มิถุนายน ก่อนที่เจ้าหน้าที่และหน่วยกู้ภัย สว่างจัญญาธรรม ประจำจุดโนนดินแดง พร้อมชาวบ้านกว่า 30 คน ได้เข้าไปช่วยค้นหา จนกระทั่งเวลาประมาณ 21:30 น.ถึงเจอตัวเดินออกจากป่ามาเองในสภาพปลอดภัย โดยนายรักศักดิ์เล่าให้ฟังว่า วันเกิดเหตุได้เข้าไปรับจ้างทำฝายชะลอน้ำในพื้นที่ป่าระหอกยาว หลังกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเกิดอาการปวดท้อง จึงแยกออกจากกลุ่มเพื่อนเดินเข้าไปปลดทุกข์ ห่างจากจุดที่ทำฝายประมาณ50 เมตร ด้วยการแหวกเถาวัลย์ไปให้พอลับตาคน ซึ่งขณะนั้นก็มีเพื่อนอีกคนที่ไปปลดทุกข์ไม่ห่างกัน พอเพื่อนปลดทุกข์เสร็จก็เดินออกไปก่อน แต่พอตนเสร็จภารกิจ ก็จะเดินกลับไปยังบริเวณที่ทำงาน แต่พอเดินไปกลับหลงไปเรื่อยๆมองไม่เห็นทางออก ยิ่งเดินยิ่งลึก เหมือนมีอะไรมาบังตาไว้ ตนพยายามหักกิ่งไม้เป็นสัญลักษณ์เอาไว้ แต่เดินไปเท่าไหร่ ยิ่งวนมาที่เดิม จึงรู้ตัวว่าหลงป่าแล้ว นานหลายชั่วโมง ก็ไม่เห็นทางออก พยายามตะโกนเรียกใครเรียกคนช่วยก็ไม่มีเสียงตอบรับ กระทั่งค่ำมืดแต่ไม่รู้ว่าเป็นเวลากี่ทุ่ม เพราะไม่มีโทรศัพท์ติดตัวไปด้วย ตอนนั้นก็กลัวเพราะในป่ามีอันตรายหลายอย่าง และพยายามนึกว่าตนทำอะไรผิด หรือเป็นการลบหลู่ หรือไม่ นึกขึ้นได้ว่า ตอนที่ไปปลดทุกข์เห็นจอมปลวกอยู่สองจอม จึงตัดสินใจ ตั้งสตินั่งสมาธิ แล้วใช้มือกำดินกลางป่าขึ้นวางกลางศีรษะ แล้วยกมือไหว้วิงวอนขอให้แม่ธรณีช่วยเหลือให้ออกจากป่าไปได้อย่างปลอดภัย พอไหว้เสร็จ ก็เดินต่อตามแสงสว่างที่มองเห็นไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปพบขวดน้ำว่างอยู่ จึงรู้ว่าได้กลับมาที่เดิมแล้ว จากนั้นไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่อนุรักษ์และหน่วยกู้ภัยที่มาตามหาพอดี ก็ดีใจมาก จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เป็นอุทาหรณ์ว่า ถ้าหากเวลาจะปลดทุกข์ในป่าควรจะยกมือไหว้บอกกล่าวสิ่งที่มองไม่เห็น ด้านนายสมชายอายุ 23 ปี บอกว่า ตนเองเป็นหัวหน้าทีมคนงานที่ไปรับจ้างทำฝายชะลอน้ำในป่าดังกล่าว ส่วนคนที่หลงก็เป็นคนงานกลุ่มเดียวกัน ก็เข้าไปในพื้นที่ป่าดังกล่าว กว่าหลายวันไม่คิดว่าจะหลงป่าได้ ที่สำคัญจุดที่ทำงานกับที่เข้าไปปลดทุกข์ก็ห่างกันประมาณ 50 เมตร ไม่คิดว่าจะหลงได้ แต่ช่วงที่ไปตามหาบริเวณดังกล่าวก็เห็นจอมปลวก จึงคิดว่าอาจจะไปปลดทุกข์ใกล้จอมปลวก จึงเชื่อว่าอาจจะยังไม่ได้ยกมือขอขมา จึงทำให้มีอะไรมาบังตา เพราะส่วนตัวเองเวลาเข้าป่าหากจะปัสสาวะหรือปลดทุกข์ ก็จะต้องยกมือทุกครั้งตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เคยบอกไว้ ก็อย่างกรณีนี้เป็นตัวอย่างว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ เพราะบางสิ่งบางอย่างก็เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นและพิสูจน์ไม่ได้ เรื่องราวผีบังตาต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของโจรย่องขึ้นบ้าน แหวนเพชรพระเลี่ยมทองไม่หาย เชื่อว่าวิญญาณวัย90ได้บังตาเอาไว้ เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2562 เวลาประมาณ 11 นาฬิกา สภ.โนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ได้แจ้งมีคนร้ายเข้าไปงัดบ้านพักหลังหนึ่ง หมู่ 5 บ้านอีเลียน ตำบลหนองขอนกว้าง พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกสถาพร ได้เข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุ เป็นบ้านไม้ปูน2ชั้น พบนางบุญคลองชัยพรหมา อายุ 67 ปีและลูกสาว ได้พาไปชี้จุดกระปุกออมสิน ที่บนตู้ชั้นวางทีวี กระปุกออมสินทั้งสองกระปุกถูกทุบแตก ข้างในมีเงินจำนวน 2,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นของหลานสาว หลังจากเลิกเรียนมาแล้วก็จะหยอดเงินใส่กระปุกออมสิน โดยที่หน้าต่าง หน้าห้องพระชั้นล่างโดนงัดใช้เป็นช่องทางเข้ามาในบ้าน ส่วนภายในห้องพระโดนรื้อค้นกระเป๋าสะพายสีเขียว ข้างในมีเงินสด 3,000 บาทได้หายไป โดยมีโฉนดที่ดินและแหวนเพชรที่อยู่ในกระเป๋าตกหล่นอยู่ที่พื้น ส่วนพระเลี่ยมทองน้ำหนัก1 สลึงพร้อมกับสร้อยทองชุบที่อยู่ในกล่องพลาสติกบนโต๊ะหมู่บูชาพระไม่ได้หายไป คาดว่าแหวนเพชรและพระเลี่ยม คนร้ายอาจจะไม่เห็น หรือว่ามีอะไรบังตาเอาไว้ จึงไม่ได้เอาไป ซึ่งมีเถ้ากระดูกของแม่เจ้าของบ้านอยู่ข้างในห้องพระ นางบุญคลองให้การว่า บ้านหลังนี้ตนอยู่กับลูกสาวคนเล็กและหลานอีก1คน รวมด้วยกัน3คน โดยเมื่อเช้าลูกสาวออกไปทำงาน ส่วนหลานสาวก็ไปโรงเรียน แล้วตนก็ไปทำบุญที่วัดให้กับแม่ที่เสียชีวิต เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2562 ที่ผ่านมา ในตอนนั้นแม่อายุ 90 ปี หลังจากนั้นตนกลับมาเห็นกระปุกออมสิน ที่อยู่บนตู้ชั้นวางทีวีถูกทุบแตก จึงได้สำรวจทรัพย์มีอะไรหายไปบ้าง ก่อนโทรศัพท์ไปบอกลูกสาวกลับมาบ้าน ซึ่งห้องนอนลูกสาวก็ถูกรื้อค้น มีธนบัตรสะสมจำนวนหนึ่งหายไป ส่วนห้องพระก็โดนรื้องัด เงินในกระเป๋าสะพายหายไป ในตอนแรกตกใจมาก คิดว่าแหวนเพชรหายไปด้วย ที่ลูกสาวคนโตที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ ซื้อให้วันแม่เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ในราคา 30,000 บาท โดยตนได้บ่นที่แม่เสียชีวิต ทำไมแม่ไม่ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาทรัพย์สินภายในบ้านให้กับลูกด้วย อุตส่าห์ไปทำบุญให้ แต่พอตำรวจมาถึงแล้วตรวจดูภายในห้องพระ จึงมาเจอแหวนเพชรตกอยู่ และพระเลี่ยมทองก็ยังไม่ได้หายไป ทำให้ตนขนหัวลุกขึ้นมาเลย คิดว่าดวงวิญญาณของแม่จะมาบังตาคนร้ายเอาไว้ ทำให้ไม่เห็น หรือไม่คนร้ายอาจจะวางแหวนเพชรเอาไว้แล้วลืมไม่ได้เอาไปด้วย แล้วนางบุญครองได้ทำการกราบไหว้เท่ากระดูกของแม่ ที่ช่วยปกปักรักษาแหวนเพชรและพระเลี่ยมทองที่มีคุณค่าทางจิตใจ ไม่ให้ถูกคนร้ายขโมยไป ทำให้รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ร้อยตำรวจโทแทนเปิดเผยว่า คนร้ายอาจจะมาดูลาดเลาเอาไว้ก่อน ทำให้รู้ว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ ในช่วงเวลาไหนที่ออกจากบ้าน จึงได้ทำการงัดหน้าต่างข้างบ้านเป็นช่องทางเข้ามาในบ้านได้ ก่อนที่จะรื้อค้นทรัพย์สินภายในห้องทุกห้องในบ้าน โดยคนร้ายได้เงินไปประมาณ 5,000 บาท ในกระปุกออมสินจำนวน2กระปุก และเงินในกระเป๋าสะพายในห้องพระ ส่วนแหวนเพชรและพระเลี่ยมทอง คนร้ายไม่ได้เอาไปนั้น เป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะไม่เห็นหรือเร่งรีบค้นหาทรัพย์สินที่มีค่าแต่ละห้อง จึงรีบออกไป โดยจะให้ตำรวจชุดสืบสวนทำการตรวจสอบบริเวณใกล้เคียง หากกล้องวงจรปิดรวมถึงกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ มีพฤติกรรมก่อเหตุงัดบ้าน จะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป และเรื่องราวสุดท้ายเป็นเรื่องราวของคุณลุงวัย 62 ปี เกิดหลงป่าข้ามวัน ระหว่างเข้าไปเก็บเห็ด เจ้าตัวเชื่อออกจากป่าไม่ได้เพราะผีบังตา เผยมีชายร่างสูงใหญ่มาชี้ทาง แต่ก็หาทางออกไม่เจอ ก่อนจะมีหญิงใส่ชุดดำมาช่วย เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนายสำเร็จอายุ 62 ปี หลังจากที่เขาเข้าไปเก็บเห็ดบนภูเขาเขตป่าสงวนแห่งชาติภูพาน บริเวณบ้านโคกหม่อง ปลาขาว พื้นที่ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง กับเพื่อนบ้าน 10 คน ในช่วงเช้าของวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา กระทั่งเวลา 16 นาฬิกา กลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกัน 9 คน ได้กลับออกมาจากป่า เหลือเพียงนายสำเร็จที่พลัดหลงอยู่ในป่า กระทั่งเวลาประมาณ 11 นาฬิกา เจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้ไปพบตัวนายสำเร็จ นั่งรอความช่วยเหลืออยู่บริเวณหลุบตากลมกลางป่าภูพาน ห่างจากจุดที่พลัดหลงประมาณ 3 กิโลเมตร ในสภาพค่อนข้างอิดโรย เนื่องจากไม่ได้รับประทานอาหาร และได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าซ้ายเล็กน้อย เนื่องจากหกล้มถูกมีดบาด แต่สภาพร่างกายโดยรวมแข็งแรง สามารถพูดจาโต้ตอบและเดินเองได้ เจ้าหน้าที่จึงพาตัวออกมาจากป่าพร้อมกับปฐมพยาบาล เบื้องต้นก่อนที่จะส่งตัวไปตรวจสอบร่างกายที่โรงพยาบาลห้วยผึ้ง ท่ามกลางความดีอกดีใจของญาติและเพื่อนบ้าน หลังจากออกค้นหากันมาตลอดทั้งคืน นายสำเร็จผู้พลัดหลงป่าได้กล่าวว่า ตนได้ออกมาเก็บเห็ดป่าพร้อมกับเพื่อนบ้านตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยพอถึงบริเวณป่า ต่างคนต่างเดินแยกย้ายกันออกหาเก็บเห็ด จนกระทั่งตนเดินไปถึงกลางป่าเกิดหกล้ม มีดบาดหัวเข่า มีบาดแผลเล็กน้อย ตนพยายามเดินหาและตะโกนเรียกเพื่อนที่มาด้วยกัน ปรากฏว่าไม่มีใครเห็น จึงเดินต่อเรื่อยๆ กระทั่งค่ำมืด มองไม่ค่อยเห็นทาง เพราะอยู่ในป่าลึก มารู้ตัวอีกทีก็หาทางออกไม่เจอและหลงป่าแล้ว จากนั้นตนได้พบกับชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่ แต่ไม่พูดไม่จา ยืนชี้นิ้วทางออกจากป่า ตนจึงรวบรวมสติพยายามเดินทาง หาทางออกแต่ก็ไม่พบ เหมือนมีอะไรมาบังตาไว้ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าผีบังตา จึงตัดสินใจนอนพักเอาแรงที่บริเวณโขดหิน รอให้รุ่งเช้าค่อยหาทางออกใหม่ โดยขณะนอนหลับได้ฝันเห็นผู้หญิงสวมชุดดำเดินเก็บเห็ดอยู่ ตนจึงถามหาทางออกจากป่า ผู้หญิงคนดังกล่าวจึงชี้ทางออก กระทั่งรุ่งเช้า ตื่นขึ้นจึงรีบเดินทางไปตามที่ผู้หญิงชุดดำบอกในฝัน จนมาพบเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน ที่เข้ามาตามหาตนและพาออกจากป่า อย่างไรก็ตามหลังจากออกจากป่า ดีใจเป็นอย่างมาก ขอบคุณเจ้าหน้าที่และชาวบ้านทุกคนที่ช่วยกันออกตามหาตน จนพบตัวตนและรอดออกมาได้จากป่าอย่างปลอดภัย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่ได้นำตัวส่งตรวจร่างกายโดยละเอียดที่โรงพยาบาลห้วยผึ้ง และหากไม่มีอะไรก็จะสามารถกลับบ้านได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวเพียงส่วนหนึ่งของผีบังตา ไม่ว่าท่านจะเดินเข้าไปในป่าหรือสถานที่ใด ก็อย่าได้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอันขาด หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นจะดีกว่า เพราะอาจจะทำให้เรามีอันตรายถึงชีวิตได้ เรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ